ซึ่งถ้าหากช้างศึกของเรานะครับสามารถโค่นเอาชนะซาอุได้เนี่ยจะทำให้ทัพช้างศึกเนี่ยก้าวขึ้นไปติดท็อป100ของโลกในทันทีเลยนะครับโดยมีการวางผู้เล่นจากการซ้อมที่จะลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายแทนที่ของธีราทรที่ติดโทษแบนนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องนี้ครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะไปดูความไหวของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับหลังจากที่ทำผลงานลงเตะ2นัดมี4แต้มนะครับในศึกเอเชียนคัพนะครับก็มีโอกาสเข้ารอบน็อกเอาท์ค่อนข้างจะสดใสแล้วนะครับเกิน 90% แล้วนะสำหรับทีมชาติสำหรับช้างศึกนะครับ ก็มีผลพลอยได้ด้วยนะครับนั่นก็คือมีลุ้นที่จะอันดับโลก FIFA Ranking เนี่ยขยับด้วยนะครับเนื่องจากก็ผลงานดีมากใน2นัดที่ผ่านมานะครับล่าสุด Foot Ranking เว็บไซต์คาดการคะแนนอันดับ FIFA Ranking เนี่ยรายงานอันดับโลกแบบเรียลไทม์ของทีมชาติไทยนะครับปรากฏว่าหลังจากที่เราเอาชนะคีร์กีซมาได้ 2-0 แล้วก็เสมอกับโอมาน 0-0 เนี่ยทำให้อันดับโลกเนี่ยพุ่งถึง 12 ขั้นเลยทีเดียวนะครับมารั้งอยู่อันดับที่ 101 ของโลกนะครับจากเดิมอยู่ที่ 113 ของโลกนะฮะโดยมีคะแนนจาก 1,176.75 นะครับเพิ่มมาเป็น 1,199.58 นะฮะโดยเราเหลือโปรแกรมในรอบแรกอีก1เกมนะครับที่เราจะเจอกับทางซาอุนั่นเองนะครับซึ่งถ้าหากช้างศึกของเรานะครับสามารถโค่นเอาชนะซาอุได้เนี่ยจะทำให้ทัพช้างศึกเนี่ยก้าวขึ้นไปติดท็อป100ของโลกในทันทีเลยนะครับโดยครั้งสุดท้ายที่ติดท็อป100ของโลกก็คือ19ปีที่แล้วนะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่12กันยายน2548นะครับโดยในตอนนั้นเนี่ยทัพช้างศึกขึ้นไปรั้งอยู่อันดับ94ของโลกนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะขณะที่คู่ปรับของเรานะครับเวียดนามนะฮะก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์เนี่ยเขารั้งอยู่อันดับที่94ของโลกนะครับมีคะแนนอยู่ 1,235.58 คะแนนนะครับแต่ปรากฏว่าตอนนี้เขาตกรอบแรกไปแล้วนะครับโดย2เกมที่ผ่านมาเนี่ยแพ้ทั้งหมดเลยนะครับแพ้ให้กับญี่ปุ่นแล้วก็แพ้ให้กับอินโดทำให้อันดับตกลงมารั้งที่99ของโลกแล้วนะครับโดยมีคะแนนติดลบอยู่ที่ 29.69 นะครับโดยคะแนนเหลือเพียง 1,205.89 คะแนนแล้วก็มีโอกาสที่จะเสียตำแหน่งเบอร์ 1 อาเซียนนะครับหากทีมชาติไทยเอาชนะซาอุได้ในเกมนัดสุดท้ายรอบแรกนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องของ FIFA Ranking นะคุณผู้ชมฮะก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับว่าเราจะทำได้หรือเปล่าในเกมที่เจอกับซาอุนะครับถ้าทำได้โอ้โหอันดับบอกได้เลยว่านอกจากจะเข้ารอบแบบสร้างประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยนะครับจะทำให้เราอันดับโลกขยับขึ้นไปรั้งในท็อป100อย่างที่เราต้องการด้วยนะครับก็รอดูแล้วกันนะครับข้ามไปที่กาตาร์กันหน่อยครับไปดูความพร้อมของทัพช้างศึกกันหน่อยนะครับก็เตรียมที่จะดวลกับซาอุนะครับในเกมนัดสุดท้ายรอบแรกนะครับในวันพฤหัสบดีที่ 25 มกราคมนี้นะครับโดยเตะ 4 ทุ่มนะครับตามเวลาบ้านเรานะฮะโดยอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเกมนี้เองเนี่ยธีราทรจะโดนแบนนะครับก็ต้องหาตัวแทนมาเล่นแบ็กซ้ายในเกมนี้ไปนะครับซึ่งสถานการณ์ ในตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยซาอุขอเพียงแค่มีแต้มนะครับก็จะได้แชมป์กลุ่มทันทีเพราะว่าเขาตุนอยู่6คะแนนนะครับแต่ถ้าหากแพ้เราก็จะได้แชมป์กลุ่มทันทีนะครับซึ่งก็รอดูนะฮะคุณผู้ชมฮะการฝึกซ้อมครั้งนี้ทางด้านอิชิเองก็ยังคงคุมเข้มเช่นเดิมนะครับโดยมีการวางผู้เล่นจากการซ้อมที่จะลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายแทนที่ของธีราทรที่ติดโทษแบนนะครับซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าคาดกันว่ามีแข้งอยู่ในใจแล้วด้วยนะครับนอกจากนี้เองก็มีการศึกษาฟอร์มการเล่นของซาอุใน2เกมที่ผ่านมาด้วยนะครับโดยการฝึกซ้อมที่2วันที่เหลือเนี่ยกุนซือชาวญี่ปุ่นเตรียมจะใส่แท็กติกแล้วก็จำลองรูปแบบการเล่นมากขึ้นนะครับเพื่อใช้ในเกมที่เจอกับซาอุด้วยนะครับส่วนเรื่องของแบ็กซ้ายที่จะต้องหาคนมาทดแทนทางธีราทรเนี่ยถ้าให้ผมเดาเนี่ยคนที่จะมาแทนที่ก็น่าจะเป็นนิโคลัส มิเกลสันแน่เลยเพราะว่าในเกมนัดอุ่นเครื่องนะครับรวมไปถึงเกมนัดที่แล้วที่เจอกับโอมานในช่วงท้ายเกมก็นิโคลัสเองก็โยกมาเล่นในตำแหน่งนี้ด้วยนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นนิโคลัสแล้วแบ็คขวาเนี่ยก็ลุ้นกันว่าน่าจะเป็นสุพนันท์หรือไม่ก็สันติภาพจันง่อมนะครับก็มีโอกาสที่จะออกสตาร์ทตัวจริงเช่นเดียวกันนะครับก็รอดูนะฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ Chu ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ